สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการ ห้า นาทีที่เมืองตรังค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้จะพาคุณผู้ชมออกนอกพื้นที่มาเที่ยวที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ขณะนี้โจ้ยืนอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีค่ะซึ่งที่นี่เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นที่พักรักษาตัวของผู้ป่วยที่ได้รับเชื้อเอดส์หรือ เอช ไอ วี นั่นเองค่ะเรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุแห่งนี้จะเป็นอย่างไรเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยดีกว่าค่ะ
จากการศึกษาดูงานโครงการสัมมนาและแลกเปลี่ยนประสบการณ์ที่วัดพระบาทน้ำพุเมื่อวันที่ ห้าถึงสิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา ทำให้ได้ทราบถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นหลากหลายที่วัดพระบาทน้ำพุแห่งนี้ซึ่งเป็นที่ทราบกันดีว่าวัดพระบาทน้ำพุเป็นสถานที่พักสำหรับผู้ป่วยโรคเอดส์ วัดพระบาทน้ำพุ หรือวัดพระพุทธบาทประทานพร เป็นวัดไทยตั้งอยู่เชิงเขาน้ำพุ วัดแห่งนี้รู้จักกันดีว่าเป็นสถานรักษาพักฟื้นผู้ที่ติดเชื้อและผู้ป่วยโรคเอดส์และเป็นที่ตั้งของมูลนิธิธรรมรักษ์ วัดแห่งนี้มีโครงการธรรมรักษ์นิเวศที่พักสำหรับผู้ป่วยเอดส์ระยะสุดท้ายหรือผู้ป่วยที่ไร้ญาติที่นำมาฝากไว้ที่อาจกล่าวได้ว่ามีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก วัดแห่งนี้เริ่มดำเนินการเปิดรับผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี หรือผู้ป่วยที่เรียกว่าเอดส์ครั้งแรกเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า และดำเนินการเรื่อยมาจนถึงปัจจุบัน ผู้ริเริ่มโครงการคือเจ้าอาวาสพระอาทรประชานาถ ดำเนินการเกี่ยวกับโรคเอดส์มีสองส่วน ส่วนแรกคือรับดูแลรักษาผู้ติดเชื้อ และผู้ป่วยเอดส์ทั่วไป จากทั่วประเทศ ส่วนที่สองคือการรับอุปการะเด็กกำพร้าที่ได้รับผลกระทบจากการติดเอดส์ของบิดามารดา ภายในวัดจะมีผู้ป่วยเอดส์มาพักอาศัยอยู่มากมายทั้งชายและหญิง ทั้งที่มีการแสดงอาการไม่แสดงอาการผู้ป่วยที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสามารถช่วยเหลือตัวเองได้และผู้ป่วยที่มีอาการหนักไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ โดยที่ผู้ป่วยสามารถช่วยเหลือตัวเองได้นั้นก็จะบำเพ็ญประโยชน์ให้กับวัดซึ่งอันนี้จะขึ้นอยู่กับความถนัดและความสามารถของแต่ละคน นอกจากนี้ภายในวัดยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นพิพิธภัณฑ์ชีวิต การดองอวัยวะต่างๆ เพื่อเป็นกรณีศึกษา การปั้นรูปงานศิลปะจากโครงกระดูก และอื่นๆอีกมากมาย ที่รอคอยให้ผู้ที่สนใจเดินทางมาศึกษา เป็นอุทาหรณ์สอนใจ และเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาโรคเอดส์ต่อไป นี่เป็นเพียงเสี้ยวส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่วัดพระบาทน้ำพุแห่งนี้ ที่นี่ยังมีเรื่องเศร้าที่เล่ากันไม่รู้จบเกิดขึ้นทุกวัน เมื่อเป็นอย่างนี้แล้ว การศึกษาดูงาน และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในครั้งนี้จะเป็นประโยชน์กับชาวตรัง และจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ และประสบการณ์ที่ได้ในครั้งนี้ จะนำไปประยุกต์ใช้ และช่วยเหลือผู้ป่วยเอดส์ในจังหวัดตรังต่อไป
เป็นอย่างไรบ้างคะคุณผู้ชม เรื่องราวของวัดพระบาทน้ำพุที่ดูแลรักษาผู้ป่วยติดเชื้อเอดส์ระยะสุดท้าย และผู้ป่วยไร้ที่พึ่งนะคะ คุณผู้ชมท่านใดสนใจสามารถเดินทางมาได้ค่ะ ที่จังหวัดลพบุรีค่ะ ผู้ป่วยเหล่านี้น่าสงสารมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันสร้างสรรค์สิ่งที่ดีๆให้เกิดขึ้นกับสังคม พรุ่งนี้โจจะพาคุณผู้ชมไปชมเรื่องราวดีๆที่ไหนต้องติดตามนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ